สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ติ๊กจะมาช่วยงานเพลนาเด้อจ้า มาสูตรถอดจ้า งัวเพิ่นตายจ้า
เพราะว่าโตคิดหลาย
แม่น ข่อยว่าจั่งซั่นล่ะ
โอ้ มันอดบ่ได้ดอก คันพ่อใหญ่เวียนมักสาว ข่อยย้านแต่เจ้าไห้มาหาข่อยล่ะแม่ป้า
เฮ้ย นี่ก็ตีนยันผัวคือกัน
ปานพี่แล้วแก้วมี มันสิไปกินที่แหลกนำไผก็ไปเนาะ
ว่าให้เฮา
น่าเอาไหม ว่าเพิ่นแน่ย้านแต่ไห้ยุ่ยๆ แล้วว่า
ไปกินที่แหลกนำไผก็ไปตัวกัน
อย่าเว้าว่าให้เฮามื้อนั้น ใส่แล้วบ่เขา สิใส่แล้วบ่
ว่าตำอีหยังว่าซั่นว่า โอ้ ก็ตำกะเบียสิแกงเห็ดแกงหน่อไม้ตัวเนาะ แต่เขาเพี้ยนไปอีนี่แน่
เอาไว้จักบาทแนว
ของกินโบราณ
มันของกินสมัยใหม่เด้ ของกินโบราณ
ตำแจ่ว
กินแม่นตั้งแต่ก่อนหมู่
จะใส่ข้าวเตรียมข้าวนะคะ เตรียมกับข้าวเพลนะคะ
สิออกขม
ออกกำลังมันเลย
อืม
ล้างออกก่อน
มันจังสิส่วงสิหวาง
อันนี้เอาใส่
ข้อยก็เต้นนำหมู่ได้อยู่ แต่ว่าข้อยบ่กิน
สิตำบักพริกอยู่บ่นี้ สิเอาหวานลง
เอา มีอีกอยู่บ่ข้าว
เขายังอยู่กินสิอันใส่ใส่
เดี๋ยวเอาหม่องนี้ก่อน
โตกะทับทำสีหน้าตำแม่นสิซุนๆ แห้ง
แล้วจะตำ ตำ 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 ตำมาสั่น
โอ้ย
นะ ตำมาสั่น
โอ้ย มันเด็ดเลย
มาสั่น
โอ้ย ตำก็ให้เฮ็ดหน้างามๆ เลยเนาะ ตำแบบสวนนั่นนี่เนาะ สัว
เปิดน้ำตารางแน่
เอาไหม ศูนย์ก็เนาะ
แล้วเดี๋ยวคนศูนย์เนาะ เขาลงโลกโซเชียลพุ่นน่ะ ก็ภูมิงามนี่เนาะ สิคนศูนย์
ยังหมอเตานี้ได้บ่ เตาหน่อย
นี่ก็เป็นแกงยอดตาลนะคะ แกงยอดตาลจ้า มีหนึ่งปลาแกงยอดตาลจ้า แล้วก็มีตำแจ่วนะคะ
แกงหน่อไม้ค่ะ แกงเห็ดค่ะ
แล้วก็มีลาบเนื้อนะคะ อันนี้ตำแจ่วจ้ะ
คุณบอกว่าถ่ายตอนชูรสใส่นะคุณ ลงคุณ
โอ้ พี่น้อง
แซ่บหลาย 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 แซ่บหลายเลย
อะไรไปบอกเขาเลยล่ะ มันเจ้าแม่สิ
จกฝ้ายมงคลว่าซั่นบ่แม่ใหญ่ จกฝ้ายมงคล เพิ่นสิเฮ็ดพิธีหยังคือแม่ใหญ่ คือจั่งซี้ฮึ สูตรถอด อันนี้สูตรถอดจ้า อันนี้เพิ่นเฮ็ดฝ้ายมงคลเด้อ จ้ะ พี่น้องเคยเห็นบ่จ้า จ้ะ หัน หัน หัน
แล้วก็มีส้มตำด้วยนะคะ มีส้มตำแซ่บๆ ใส่ปลาร้านะคะ ซอยผักใส่ลาบเนื้อนะคะ นี่เราก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ
เที่ยงก็งามงามแม่นบ่
นี่ก็เป็นกระทงข้าวดำข้าวแดง แล้วก็อาหารหวานคาวเด้อจ้า ห้ากระทง แล้วก็มีขันดอกเบงห้าอันนะคะ จ้ะ ปู่เพิ่นก็มาทำพิธีแล้วเด้อจ้ะ ก็สิปักล้อมอ้อมเถียงเลยเด้อจ้ะนี่ แล้วก็จะพรมน้ำมนต์ด้วยนะคะ จ้ะ สิสวดแล้วก็พรมน้ำมนต์ พรมน้ำมนต์เสร็จแล้ว ก็จะฉันเพลก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะ